สวัสดีค่ะ แนน Stationery Cafe ค่ะ คลิปนี้นะคะ แนนจะมา Unbox Starbucks Japan ค่ะ คือแนนสั่งซื้อเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนนะวันพุธ แล้ววันนี้เขาถึงแล้วอะวันนี้วันศุกร์ที่ 2 ธันวาคม ถึงเร็วมาก ซึ่งมันเป็นคอลเลกชันใหม่นะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้คอลเลกชันใหม่ของ Starbucks เขาจะขายออนไลน์ก่อน คนจะได้ไม่ต้องไปต่อแถวกันหน้าร้าน แล้วก็ลดการเจอผู้คนลดการเขาเรียกว่าอะไรนะ ติดโควิด เราไม่ต้องไปชุมนุมกันหน้าร้านอีกต่อไปนะคะ สมัยก่อนยิ่งคอลเลกชันซากุระเนี่ยต้องไปยืนต่อแถวหน้าร้านกันตั้งแต่ 2 ชั่วโมงก่อนร้านเปิดอะไรอย่างนี้เนาะ ตอนนี้เราก็เป็นออนไลน์ค่ะ <laughs> และมันเป็นคลิปแรกในชีวิตแนนเลยนะที่แนนจะมา unbox แต่ว่านะกล้องแนนสูงได้แค่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นจะตะกุกตะกักนิดนึงเนาะ เอาเป็นว่าเริ่มดูที่กล่องเลยละกันเนาะนี่นะคะ กล่องมันก็จะเป็น <laughs> นี่กล่องเป็นลายคริสต์มาสด้วยนะคะ รอบด้านเลยกล่องเขาน่ารักนะเนาะเอามาเปิดดูเลยแล้วกันนะคะก็มีใบสั่งซื้อแล้วก็มีห่อ bubble นะคะ ถ้าซื้อขวดกับ Starbucks เนี่ย แก้ว mug ไม่เกี่ยวนะ แก้วน้ำไม่เกี่ยว ถ้าเป็นขวดแต่เป็น tumbler เนี่ยเขาจะมีคูปองให้ไปซื้อน้ำได้ราคา 1,000 เยน แต่ว่ามีอายุนะคะ ใช้ได้แค่ตั้งแต่วันซื้อเนี่ย 1 เดือนนี่ ถ้าซื้อที่ร้าน ถ้าไปซื้อที่ร้านเนี่ย คูปองจะเป็นใบเดียวกับใบเสร็จ ปริ้นออกมาอีกต่างหากนะคะ ถ้าใครเคยไปซื้อเนาะ ต้องรีบใช้นะคะ เพราะมันมีอายุแค่ 1 เดือน มาดูเลยค่ะ แนนสั่งซื้อทั้งหมด 3 อัน ฟึบเอาลังออกไปก่อนเนาะ เพราะลังน้องใหญ่มาก 3 อันแรกนะคะ มาอันแรกเลยเนาะ ถ้าสั่งซื้อกับทางออนไลน์เนี่ยมันดีตรงที่มันมีกล่องละแนนสั่ง to go ค่ะ to go นะลาย snowflake นี่ไง คือตั้งแต่เห็นตอนเขาประกาศว่าจะมีออกมาเนี่ย แนนก็เห็นแล้วปิ๊งเลย ก็เลยสั่งซื้อค่ะ เนาะ สวยเนาะ นี่นะคะ สวยงาม เนาะ To go ค่ะ ไม่ผิดหวังเนาะ <laughs> นี่ค่ะ โอเคเนาะ แล้วก็ลายต่อไปอันต่อไปนะคะ อีกอันหนึ่งที่แนนซื้อเป็นลาย snowflake ใช้คู่กันเนี่ยก็มี อันนี้ค่ะ นี่เลย เป็นเทอร์มอสนะคะ เก็บร้อนเย็นได้ ลายเดียวกันกับอันแก้วเมื่อกี้ นี่ สวยเนาะ ถ้าเป็น to go เนี่ยมันจะเป็นด้านๆ เป็น matte นะคะ อันนี้จะเป็นวิ่งแวบ สวยเนาะ แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ เราอยู่ญี่ปุ่นเราก็เลยซื้อสั่งคอลเลกชันนี้มาด้วย ติดพ่วงมานี่ค่ะ Japan <laughs> ไหนๆเราก็อยู่ Japan แล้วเนาะ เราก็เลยสั่งซื้อ Japan มาด้วยค่ะ อันนี้สีใหม่ล่าสุดเนาะ เพิ่งออก ตามนี้ค่ะ <laughs> ตื่นเต้นไม่เคย unbox ก็เลยลองมา un ดู ไหนๆก็มี box แล้วเนาะ ประมาณนี้ค่ะ unbox กันง่ายๆนะกับ Starbucks ค่ะ เนาะ คอลเลกชันนี้เพิ่งออก เพราะฉะนั้นใครมาเที่ยวช่วงนี้น่าจะยังอยู่เนาะ ส่วนอันนี้ก็นะ ไหนๆก็มาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็แวะช้อปปิ้งกันด้วยนะคะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ ส่วน unbox วันนี้จบแค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ